รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับ
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
ร่วมกับ สตาร์วิ่งไทม์ เรื่องกินเรื่องใหญ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการนะครับเจ้าสัวพาอิ่มนะซีซั่นใหม่เจ้าสัวพามู
เจ้าหนูพาอิ่มค่ะ
ทริปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทตีเพชรอิซูซุเซลจำกัดเอื้อเฟื้อ All New Isuzu Mu X นะครับผมความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนดนะครับมาให้ผมเนี่ยมาเป็นยานพาหนะนะพาน้องพลอยแล้วก็พี่ของบ้านเนี่ยมามูเตลูนะครับวันนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียวัดสามจีนนะครับอายุอานามกว่าสองร้อยปีไฮไลท์คือจะพามาแก้ชงฝากดวงสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีวอก
อ่า
หรือปีอื่นก็มาได้การแก้ชงแล้วก็ฝากดวงของศาลเจ้าพ่อเฮงเจียวัดสามจีนนั้นเขาทำกันยังไง
ได้เลยค่ะ
นะพิเศษกว่าที่อื่นเพราะว่าที่นี่คือราชันแห่งฉีเชียนต้าเซินนะครับอ่ะเข้ามาข้างในครับมาเลยครับ
ว้าว เข้ามาข้างในแล้วสวยงามมากเลยค่ะ
สวยไหม
บนกำแพงนี่มีเรื่องราวหรือเปล่าคะ
ถูกต้องที่นี่เนี่ยเขาบูรณะใหม่เพราะอายุอานามมาสองร้อยกว่าปีหลายชั่วอายุคนเริ่มต้นเลยข้างหลังเรานี่เลยกำเนิดของท่านเลยท่านมีฤทธิ์ได้เพราะนี่เลย กระบองอันนี้แหละเป็นกระบองที่ค้ำมหาสมุทรตอนที่ท่านลงไปในใต้ท้องทะเลฮะไปเจอเจ้าพ่อมังกรเห็นไหม
อ๋อฝั่งนู้น
แน่แน่แล้วท่านก็ไปดึงกระบองนี่มาพอดึงเสร็จปุ๊บโอ้โหสะเทือนถึงฟ้าเลย
โอ้โห
เอานี่เรื่องจริงนะท่านมีฤทธิ์ทั้งหมดเจ็ดสิบสองลิตรเจ้าพ่อมังกรนี่นะก็ขึ้นไปฟ้องเฮกเซนฮ่องเต้เลยบอกว่าขอโทษนะบอกว่ามีลิงบ้าตัวนึงมาเอากระบองไปแล้ว
เหมือนเรื่องราวที่เราเคยได้ยินใช่ไหมคะ
ถูกต้องส่วนข้างหน้าเราข้างบนสุดเลยเป็นเพื่อนรักของท่านวัวบ้าเมียของวัวบ้านี่คือองค์หญิงพัดเด็กซึ่งมีฤทธิ์พัดทีโดก็เดินหมดทุกอย่างเลยอ่า
อ๋อ
ใครก็สู้ท่านไม่ได้ก็คือพ่อแม่ของนาจาด้านล่างจะมีเจ้าพ่อเฮงเจียพระตังมันจางแล้วก็มีนะเปียป้อยไก่มีซัวเจ๋งมีม้าเดินทางไปถึงชมพูทวีปเพื่อไปพบกับยวนหูโจ้วเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎก
ก็คือเรื่องราวเหมือนที่เราเคยได้ยินเลย
ถูกต้อง
แต่ว่ามาอยู่บนผนัง
บนผนังของ
ให้เราได้เห็น
ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียวัดสามจีนแห่งนี้นะครับฟังแล้วเป็นไงทึ่งไหม
อืม ทึ่งค่ะ จากเรื่องราวแล้วก็มาเห็นภาพอีก
อืมแล้วคุณดูสิว่าเนี่ยใช้ฝีมือของช่างนะในการปั้นออกมาเป็นภาพนูนต่ำ
สวยงามมาก
สวยไหม
ถึงเวลาหรือยังคะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าแก้ชงยังไง
ใช่ค่ะ
อ้าวเราขอเชิญเจ้าสำนักสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับเฮียชาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
อ่
สวัสดีค
ะ
าแนะนำตัวเองนิดนึงครับเฮียชา
รับ ครับผมปรีชาบุญเสริมชัยผู้ดูแลศาลเจ้า
น้องพลอยช่วงนี้คุณอยากรู้อะไรคุณถามเฮียปรีชาเลย
เห็นบอกว่าเป็นปีวอกใช่ไหมคะที่ต้องมา
อ่า
อืม
แก้ชงที่นี่แต่ว่าอย่างพลอยเป็นปีหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถไหว้ได้เหมือนกัน
อืม
ได้เหมือนกันครับ
แล้ววิธีแก้ชงของคนปีวอกแก้ยังไงบ้างคะ
ครับผม
การแก้ชงของที่นี่เราจะเขียนดวงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
หนูที่ไม่ใช่ปีวอกก็คือฝาก
ก็ฝากดวง
ได
ดวงได้
ได้เลย้
อ่ะหนูเขียนเลยครับอ่ะชื่อจริงนามสกุลจริงครับวันเดือนปีเกิดครับ
ชื่อ
อ๋ออันนี้คือเริ่มเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลย
ครับเอาเลยครับ
ก็อธิษฐานอากงว่าข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ลูกได้มานมัสการอากงที่นี่ขอฝากดวงอากงเพื่อความ
อืม เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคลแก่ลูกเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
อ่า
ปราศจากโรคภัยปราศจากอ่าทุก
ให้เจ็บ
ได้เลยค่ะ
อย่าง เราอธิษฐานได้เลย
และชุดนี้ครับ
ได้
อันนี้คือเป็นปัดชง
อ๋อปัดชง
ปีชง
ปัดโชว์
ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทการปัดชงก็ปัดสิบสองครั้ง
ครับ
ปีนี้มีสิบสองเดือนก็ปัดสิบสองทีมันจะมีปีบางปีที่มีสิบสามเดือน
อืมอืม
อ่าคนจีนจะมี
อืมใช่สำหรับคนจีน
คนจีนจะมีสิบสามเดือน
อ๋อ
ครับผม
ก็ปัดตั้งแต่หัวลงมา
จนถึงศีร
ก็คือจนถึง
จนถึงเท้า
อ่าครับก็ปัดเสร็จเราก็ฝากไว้ที่นี่เราก็จะเอาไปเผาส่งให้ท่าน
อื
แล้วก็ชื่อนามสกุลเราก็ไปหยอด
ม อ่าค่ะก็คือ
ฝากดวง
อ่ะ
มาไม่ต้องห่วงว่าจะแบบผิดวิธีหรือเปล่า
ไม่มีมันจะมีคนสอน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นไง เสร็จเรียบร้อยนะอ่าฝากดวงไว้เรียบร้อยแล้วเป็นอันว่าเสร็จพิธีสำหรับคนที่จะมาขอฝากดวง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แก้ชง
ใช่ค่ะ
หรือใครที่จะมาไหว้เฉยๆก็ได้อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าเราคิดดีทำดีก็มาไหว้ขอพรเราเป็นคนเราเชื่อแบบเสียศูนย์เราจะสูญเสียอ้าว
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าเจ้าหนูพาอิ่มอิ่มที่ไหนฮะ
อ่าไหนๆก็พามาไหว้แบบเออให้สบายใจแล้วก็เลยอยากจะพาไปอิ่มอันนี้เก่าแก่ใช่ไหมคะอยากจะเชื่อมโยงกันนิดนึงก็พาไปที่ที่เก่าแก่เหมือนกัน
เก่าแก่ อืม เลอะ
ใช่ค่ะ
โอ้อร่อยไหม
อร่อยแน่นอนอยู่แล้ว
เป็นเมนูอะไรเกริ่นได้ไหม
รอดูดีกว่าค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเจ้าหนูพาอิ่มเจ้าหนูพลอยก็จะเลี้ยงผมแน่นอนนะครับพักสักครู่ฮะพบกันในช่วงหน้าครับเจ้าหนูพาอิ่มกับซีซั่นใหม่ของรายการเจ้าสัวพาอิ่มครับพักสักครู่ครับช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
อ่ะถึงเวลาของเจ้าหนูพาอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มอะไรเนี่ย
อิ่มหอยทอด
อิ่มหอยทอดแต่ผมอิ่มอกอิ่มใจ
อ่ะ อืมเมื่อกี้ไหว้พระไปแล้วนะ
อ่าถามนิดนึงทำไมถึงมาร้านนี้เพราะอะไร
ร้านนี้เปิดมานานกว่าร้อยกว่าปีก็ต้องมาสิคะ
อ้าวคุณรู้จักด้วยเหรอ
รู้จัก
อ่าร้านนี้เขาอร่อยนะหอยทอดขึ้น
อืม ชื่อร้านว่าแดงราชาหอยทอดนะคะ
อ่า วันนี้น้องพลอยเลือกเมนูอะไรมาบ้าง
จัดมาสามอย่างเลย
อะไรบ้าง
เป็นหอยทอดนะคะอันนี้นี้จะผสมไข่กรอบข้างนอกนะแล้วก็อันนี้ออรัว
หอยททอด อืม ออรัว
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
แล้วก็อันนี้ออสวด
ออส่วนอันนี้อร่อย
จะนิ่มๆอ่า
อืมปกติคุณมาเนี่ยสั่งเมนูไหนเป็นประจำ
ชอบตัวนี้ค่ะออรัวเป็นกรอบนอกนุ่มใน
ทำไมทำไมชอบ
แต่ว่าที่ชอบที่สุดคือหอยเขาแบบสะอาดมาก
อ่าใช่ไม่ไม่มีกลิ่นคาว
และมีให้เลือก ใช่ มีทั้งหอยแมลงภู่แล้วก็
หอยนางรม
ใช่ ตัวใหญ่ด้วย พี่วันเลือกก่อนเลยค่ะ
อ่ะผมเลือกออส่วนได้ไหมใส่น้ำจิ้มด้วยป่ะ
ได้เลย นี่น้ำจิ้ม
อยู่น้องพลอยก็ดีหนึ่งกินเออแล้วก็อิ่มจังตังอยู่ครบแม่ชอบอย่างนี้จริงๆเลยปกตินี่คุณมาเนี่ยคุณสั่งกี่จานเนี่ย
มีคนทำให้ จานเดียวก็เยอะแล้วนะคะเยอะเยอะ
เยอะหรอผมไม่แต่ผมว่าคุณไม่น่าจะพอนะจานเดียวเนี่ยผมแอบไปส่งในในรายการคุณมาเนี่ยโอ้โหคุณกับเพื่อนคุณนี่กินกันแบบคือเจ้าของร้านร้องไห้อ่ะ
อื ม นี่
มันหอมนะหอมกลิ่นเตา
อืม จานต่อจานทำสดๆตรงนี้เลย
อ่า
เดี๋ยวหนูราดน้ำจิ้ม
ไหนราดผมหน่อยนิดนึง
หนูยกขวดให้เลย
ยกขวดเลยเหรอ
นี่
อ่าโอเคอ่ะพอโอ้โหเนี่ยดูแป้งก็นุ่มเลยนะเหนียว
ใช
อื่ มอร่อย
นี่ของหนูคำใหญ่มาก
อืมท่านผู้ชมลองดูเลยครับแล้วบอกว่าตัวเล็กกินน้อยดูรายการคุณมากับเพื่อนคุณเนี่ยคนนั้นชื่ออะไรฮะอยากเจอมากเลยโอ้โหกินกันแบบอือหือ
เฟิร์นค่ะ
เอาชื่อเฟิร์น
อืม อุ๊ย อันนี้จะบอกว่ามันหอมมาก แล้วหอยก็คือสด เต็มปากเต็มคำมาก
หอยของเขาที่คุณบอกไงสะอาดไม่มีกลิ่นคาวแล้วไข่มันก็นุ่มหอมแป้งก็เหนียวอืม
กินคู่กับตัวถั่วงอกเนี่ย
อร่อยใช่ไหมปกติผมทานเนาะออส่วนเนี่ยผมไม่เคยได้ใส่พริกเท่าไหร่พอใส่ลองดูแล้วเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันอร่อยดีนะ
สุดยอดมาก ใส่พริกมันเพิ่มรสชาติ
อืมอันนี้อะไรออรัว
ออรัวค่ะ จะมีความผสมผสาน จะมีสองหอยค่ะ จะมีไข่ข้างนอกจะกรอบข้างในจะนุ่ม
เหรอ อ๋อมีไข่ด้วยนะอันนี้ออกจะคล้ายๆไข่เจียวนะ
ที่นี่ต้องรีบมานะคะ เพราะว่าหมดเร็วมาก
เฮ้ย เหรอ
ใช่
วันนี้นี่เจ้าสัวเนี่ยขอบคุณอาหนูนะซีซั่นนี้สี่เทป
อา
ดูเรื่องนี้แม่งดีมากเลยรู้ป่ะสี่เทปผมเห็นคุณกินแล้วแบบอื้อหือคุณกินแล้วคุณเหมือนแบบมีความสุขมากเลยกับการกินนะ
เนาะ เวลาเราอยากกินอะไรเราก็ต้องแบบ เออ เราก็มีความสุขกับมัน ให้ดูว่าแบบหอยมันขนาดไหน นี่ โอ้โฮมาแบบเต็ม
อืม
ๆช้อน
อือหือ
นี่เดี๋ยวหนูลองชิม
อ่า
ออรัว
แต่ที่คุณบอกอร่อยมากเป็นไง
อืม หอยสดมาก
แล้วแป้งมันกรอบไข่มันก็หอม
ตัวนี้คือหอมไข่ หอมผัก หอม อื้อฮือ
อือหือขอลองไข่ได้ไหม
เรียกว่าหอยแมลงภู่กับหอยนางรมคือไม่แพ้กันเลย
เข้ากันเลย
ใช่ หรือใครชอบจะสั่งแบบ mix กันมาเลยก็ได้ใช่ค่ะ
เหรอ แล้วราคาราคา
ราคาตัวหอยทอด ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ออรัว เจ็ดสิบบาท อันนี้ก็ เจ็ดสิบบาท ออส่วน
เหรอสมกับราคา
คนมากินเยอะแล้วก็หมดไว
อืมบางทีผมผ่านมาเนี่ยนึกว่าไฟไหม้คนยืนมองกันอ่อนหน้าร้านไป
ทำไมคะ?
อ่ะร้านที่นี่เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ แต่ว่าปิดเนี่ยไม่แน่นอน เพราะว่าของหมดเมื่อไหร่ก็ปิดเลย
ทำไม เอาเหรอ
กะว่าประมาณบ่ายๆแล้วกัน ใช่ราชาหอยแดงราชาหอยทอดนะคะ
น่าชื่อร้านว่า
มากันได้ อยู่ที่ซอยสุกรหนึ่งนะ
อืม
อิ่มหรือยังคะ
ยังฮะ ผมจะจากคุณมาครับ
อืม
ฟรีเทป
อืมรัวๆกันไป
อืม อือหือเยี่ยม เพิ่งครั้งแรกนะที่มาปกติมา
ใช่
คนเยอะเริ่มได้ลองไม่ไม่ลองดีกว่าเอาท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้รายการก็เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการแล้วก่อนจากลากันเดี๋ยวผมจะฝากกันแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะแก้ชงเสริมดวงชะตาอย่างถูกต้องก็มาตามมาได้ที่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับวัดสามจีนการกราบไหว้ทุกอย่างหนึ่งต้องเริ่มต้นจากใจเราก่อน
อา อา ใช่
คิดดีทำดีแล้วสิ่งดีจะตามมา
อืม แล้วก็ฝากด้วยมาอิ่มได้นะคะ ที่ร้านแดงราชาหอยทอดนะคะ เปิดทุกวันเลยนะ
อืม
อย่าลืมว่าให้รีบมา หมดเร็วมากจริงๆ
หมดแล้วฮะเยี่ยง
<chuckles> อันนี้ก็ทานหมดเลย
ไม่เหลือ
เดี๋ยวหนูตามไปทีหลัง
อร่อยมากเอาไว้แล้วฮะถ้าเกิดว่าดูรายการแล้วชอบลืมนะกด subscribe นะครับรายการเจ้าสัวพาอิ่มนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับท่านจะพบกับสาระหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเรื่องกิน
อืม
เรื่องเที่ยว
อืม
แล้วก็เรื่องมูน้องพลอยฮะเชิญ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Starving Time เรื่องกินเรื่องใหญ่ด้วยนะคะพาไปกินหลายที่มากๆ
ครับ
เข้าไปดูกันได้
กินแล้วอาจจะเห็นว่าเฮ้ยกินขนาดนี้เลยเหรอโอเคเอาละสวัสดีครับผมน้องพลอยแล้วก็ทีมงานนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อิ่มจริงๆ
พี่วัดเป็นคนที่ทานไวมาก หนูยังพูดไม่จบก็คือ <chuckles>
อ้าวแหมแต่ผมก็แพ้คุณน่ะผมนี่เร็วแล้วก็จบเลย